หลายคนสอบถามกันเข้ามานะคะ ว่าตกลงแล้วเนี่ยหมอลิษามีหนังสือทั้งหมดตอนนี้เนี่ยกี่เล่ม เดี๋ยวลิษาจะมาสรุปให้ฟังในคลิปนี้นะคะ ก็คือหนังสือของเราค่ะมีด้วยกัน สอง เล่มตอนนี้ เล่มแรกค่ะ มันคือหนังสือเล่มนี้นะคะ จุดสัญญาณนวดไทยหรือว่าเป็นการนวดกดจุดนั่นเองค่ะ ซึ่งเล่มนี้เล่มแรกเนาะมี สอง เวอร์ชันด้วยกัน เวอร์ชันแรกกับเวอร์ชันปัจจุบันล่าสุดนะคะ เนื้อหาเหมือนกันเลยค่ะ ใครที่สนใจตอนนี้ก็จะได้เป็นเล่มนี้ไปเนาะ เนื้อหาในเล่มมีอะไรบ้างค่ะทุกคน เรามาดูกันค่ะ ก็จะเป็นการรวบรวมการนวดกดจุดที่สำคัญทั่วร่างกายเอาไว้นะคะ ประกอบด้วยกายวิภาคศาสตร์ของจุดนั้นๆ ผลในการนวดกดจุดช่วยแก้อะไร แล้วก็ขั้นตอนวิธีในการกดว่าทำอย่างไรนะคะ นี่คือเล่มนี้นะคะ พร้อมส่งค่ะทุกคน ตอนนี้เหลือไม่เยอะแล้วนะคะ ถ้าใครสนใจก็สามารถสั่งจองเข้ามาได้ตอนนี้ โอเค นี่คือเล่มแรก เล่มที่สองค่ะทุกคน เล่มนี้กำลังจัดทำอยู่นะคะ ซึ่งเราจะ จำกัดจำนวนก็คือจะพิมพ์ตามจำนวนการสั่งจองเท่านั้น ซึ่งช่วงนี้เราเปิดจองอยู่นะคะทุกคน ใครสนใจก็สามารถที่จะสั่งจองกันเข้ามาได้นะคะ เราจะเปิดจองล่วงหน้าภายในเดือนกันยายนนี้เท่านั้น เล่มนี้ก็คือจะเป็น Anatomy for Massage Therapy เป็นกายวิภาคศาสตร์สำหรับการนวดค่ะ รวบรวมข้อมูลที่สำคัญและจำเป็นสำหรับหมอนวดนะคะ ในส่วนของ Anatomy ร่างกายของมนุษย์ ประกอบด้วยระบบต่างๆที่สำคัญ ไม่ว่าจะเป็นกล้ามเนื้อกระดูกระบบประสาทต่างๆ ระบบห่อหุ้มร่างกายนะคะ รวมอยู่ในหนังสือเล่มนี้หมดแล้ว มีคำอธิบายภาษาไทยคำอ่านให้อย่างละเอียด เรียกได้ว่าเล่มนี้นะคะ เล่มเดียวจบครบค่ะทุกคนนะคะ สามารถสั่งจองกันได้เนาะ ราคาจองตอนนี้ค่ะทุกคน หนังสือเล่มนี้นะคะ ถ้าออกมาเป็นเล่มแล้วเนี่ยก็คือราคาเต็มอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาท แต่ณตอนนี้ที่เราเปิดจองอยู่ค่ะทุกคน ทุกคนจะได้ไปในราคาพิเศษก็คือ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ราคาจองตอนนี้ภายในเดือนกันยายน เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเนาะ โอเค เล่มนี้ แล้วก็เล่มที่พร้อมจำหน่ายตอนนี้ก็คือใครที่นะคะชำระเงินหรือว่าสั่งจองกันเข้ามาแล้วเราพร้อมส่งเลยนะคะ จะเป็นเล่มนี้เหลือไม่เยอะแล้วนะคะทุกคน ราคาตอนนี้ค่ะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ จะส่งฟรีทั่วไทยต่างประเทศคิดค่าส่งตามพื้นที่นะคะ คิดค่าส่งตามจริงเนาะ ใครสนใจสั่งจองกันเข้ามาได้